สีสรรค์โลกสวย ดำเนินรายการโดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการสีสรรค์โลกสวยทุกท่านสำหรับวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังเราไปฟังกันเลยนะคะอาหารแต่ละชนิดแช่ตู้เย็นแล้วอยู่ต่อได้นานกี่วันตู้เย็นไม่ใช่เครื่องหยุดเวลาแบบที่หลายคนเข้าใจใช่ว่าจะใส่อะไรเข้าไปในนั้นแล้วจะคงอยู่ตลอดไปชั้นต่างๆภายในตู้เย็นถูกออกแบบมาให้มีอุณหภูมิที่แตกต่างกันการเก็บอาหารในตู้เย็นให้มีคุณภาพใกล้เคียงเดิมจึงจำเป็นต้องแช่อาหารให้ถูกที่เพื่อจะยืดอายุออกไปได้นานสมใจหากเก็บไม่ถูกต้องอาจทำให้อาหารเหล่านั้นอายุสั้นลงจนไม่สามารถรับประทานได้วันนี้รายการสีสรรค์โลกสวยขอนำเคล็ดลับในการเก็บอาหารในตู้เย็นเก็บอย่างไรให้อยู่ได้นานพร้อมคงคุณภาพที่ดีมาฝากกันค่ะช่องฟรีซ เป็นช่องที่มีอุณหภูมิโดยประมาณอยู่ที่-18 องศาเซลเซียส โดยอุณหภูมิที่ต่ำแบบนี้เป็นอุณหภูมิที่สามารถช่วยยับยั้งการเพิ่มจำนวนของเชื้อจุลินทรีย์ในเนื้อสัตว์ เพราะฉะนั้นช่องฟรีซจึงเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมกับการเก็บรักษาอาหารประเภทเนื้อสัตว์และอาหารที่เราคิดว่าจะเก็บไปนานๆ และหากต้องการให้เก็บอาหารในช่องฟรีซมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั้น หลีกเลี่ยงการเปิดประตูเข้าออกบ่อยเกินความจำเป็นเพื่อคงอุณหภูมิให้คงที่เนื้อสัตว์บด เนื้อสัตว์บดสามารถเก็บไว้ได้นาน 3-4 เดือน โดยแบ่งตามขนาดที่ใช้ ไม่แนะนำให้ละลายน้ำแข็งแล้วกลับไปแช่อีก เพราะเชื้อจุลินทรีย์ได้เติบโตแล้วในอุณหภูมิห้อง รีดให้แบน เพื่อประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บและลดเวลาในการละลายน้ำแข็ง ใช้ถุงซิปเรียงซ้อนกันเป็นชั้นๆ เนื้อสัตว์ดิบนะคะ สามารถเก็บไว้ได้นาน 4-12 เดือน โดยแบ่งตามที่ใช้ในแต่ละครั้งเช่นกัน กุ้งดิบ สามารถเก็บไว้ได้นาน 3-6 เดือน ล้างกุ้งให้สะอาด ด้วยน้ำเปล่าประมาณ 2-3 ครั้ง แล้วพักไว้จนสะเด็ดน้ำ ตัดส่วนหัวตั้งแต่ลูกตาจนถึงหนวดและขาเล็กๆ ใต้หัวทิ้งไป ตัดส่วนหัวแยกออกจากตัวใส่กล่องพลาสติก ขนมปัง สามารถเก็บไว้ได้นาน 1-2 เดือน ให้นำขนมปังใส่ถุงซิปล็อกไล่อากาศออกให้หมด หรือใส่กล่องพลาสติกก็ได้นะคะ แต่คุณภาพของขนมปังเนี่ยความหอมความนุ่มจะลดลงตามเวลา เวลาจะทานก็นำออกมาปิ้งทานได้ตามปกติ ช่องใต้ช่องฟรีซมีอุณหภูมิโดยประมาณจะอยู่ที่ -0 ถึง -5 องศาเซลเซียส เป็นอุณหภูมิที่ทำให้จุลินทรีย์เจริญได้ช้าลง รวมถึงไม่สามารถแบ่งตัวเพิ่มได้ เหมาะกับการแช่อาหารที่ต้องการความเย็น แต่ไม่ต้องการแช่ให้แข็ง หรือใช้ช่องนี้เพื่อเก็บวัตถุดิบต่างๆ ที่ยังไม่ผ่านการปรุง ควรแยกเก็บเป็นขนาด พร้อมใช้ต่อการปรุงอาหาร1ครั้ง เช่นเดียวกับการเก็บของในช่องฟรีซ ก็คือจัดของแบ่งเป็นส่วนๆ เวลาจะใช้ก็หยิบมาใช้ทีละส่วนนั่นเองนะคะ อาหารประเภทของหมักดอง เนย และชีส ก็สามารถเก็บไว้ในช่องนี้ได้ ก็คือช่องใต้ช่องฟรีซนะคะ อย่าลืมตรวจสอบบรรจุภัณฑ์ที่ห่อหุ้มอาหารว่าครอบคลุมครบถ้วนดีหรือไม่นะคะ อาหารปรุงสุกสามารถเก็บไว้ได้นานนะคะ 4 วัน อาหารที่เพิ่งปรุงใหม่ๆ รอให้เย็นก่อน แล้วแบ่งตามปริมาณที่กิน ปิดให้มิดชิดด้วยพลาสติกแรปหรือใส่กล่องพลาสติกแยกไว้ ส่วนอาหารที่กินเหลือค่อนข้างเสี่ยงที่จะเน่าเสียได้ง่าย เพราะผ่านการสัมผัสจากการกินบางส่วน ไม่ควรเก็บไว้นานเกิน 1-2 วัน ไส้กรอกสามารถเก็บไว้ได้นานถึง 7 วันนะคะ เมื่อเปิดซองแล้ว ให้นำใส่ในกล่องพลาสติกปิดฝาให้สนิท ไม่ควรทิ้งไว้ในถุงบรรจุผลิตภัณฑ์เดิม บาโลน่า แฮม ก็ใช้วิธีนี้ด้วยเช่นกัน แยมผลไม้สามารถเก็บได้นานถึง 1 เดือน ใช้ช้อนที่สะอาดและแห้ง ตักแบ่งแยมเพื่อต้องการจะทานเสมอ ไม่นำช้อนที่เปื้อนหรือผ่านการทานมาแล้วตักซ้ำ หากพบหยดน้ำที่บริเวณฝาขวดจากอุณหภูมิที่แตกต่างกัน ก่อนเก็บให้ใช้กระดาษทิชชู่เช็ดหยดน้ำเหล่านั้นออก เพื่อป้องกันการเกิดเชื้อราที่ผิวหน้าแยม ช่องแช่เย็นธรรมดานะคะ ช่องแช่เย็นธรรมดาเนี่ยโดยอุณหภูมิที่ช่องนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 5 องศาเซลเซียสถึง 7 องศาเซลเซียส เป็นอุณหภูมิที่เชื้อจุลินทรีย์ยังพอที่จะเติบโตได้ จึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลย หากนำอาหารที่ไม่เหมาะสมมาแช่ในอุณหภูมิที่ช่องนี้แล้วเนี่ยก็จะเกิดการเน่าเสียจนถึงต้องทิ้งไป ไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งนะคะ ไข่ดิบสามารถเก็บไว้ได้นานถึง 3-5 สัปดาห์ โดยปกติแล้วไข่ไก่จะหมดอายุภายใน 21 วัน แต่ถ้านำเข้าตู้เย็นก็จะยืดอายุออกไปได้นานขึ้น ไม่ควรให้ไข่ไก่เปียกน้ำหรือล้างไข่ไก่มาก่อนหน้านะคะ เพราะจะทำให้อายุการเก็บลดลง ก็คือไข่ไก่ไม่ต้องล้างหาใส่ตู้เย็นเลย เนื่องจากบริเวณผิวด้านนอกของไข่ไก่เนี่ยจะมีเมือกแห้งๆ เคลือบผิวอยู่ ทำหน้าที่ป้องกันแบคทีเรียที่จะเข้าไปทำให้ปฏิกิริยากับไข่นะคะ แล้วก็ทำให้ไข่เสียได้ถ้าเปื้อนให้เช็ดด้วยผ้าแห้ง นำด้านที่ป้านกว่านะคะ ขึ้นด้านบน คืออย่างกรณีลูกไข่ไก่มันจะเป็นลูกกลมๆเนาะ มันก็จะมีส่วนปลายแหลมกับส่วนที่ป้านๆนะคะ เอาด้านที่มันป้านเนี่ยค่ะ ขึ้นด้านบน เพราะเป็นบริเวณที่มีโพรงอากาศอยู่ จะส่งผลทำให้ไข่เนี่ยสามารถเก็บได้นานขึ้น นมพาสเจอไรส์ นมพาสเจอไรส์สามารถเก็บไว้ได้นาน 7-10 วัน จำเป็นต้องแช่ตู้เย็นตลอดเวลา เพราะเป็นนมที่ผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ด้วยความร้อน ที่ทำลายเพียงแค่จุลินทรีย์บางส่วน ที่ส่งผลเสียต่อร่างกาย แต่ไม่ได้ทำลายตัวที่ทำให้นมเน่าเสีย นม UHT สามารถเก็บไว้ได้นาน 6-8 เดือน เป็นนมที่ผ่านกระบวนการที่กำจัดเชื้อจุลินทรีย์ออกไปได้เกือบทั้งหมด แต่ก็แทบไม่ได้เสียวิตามินออกไปเลย จึงสามารถเก็บไว้ได้นานมาก แม้จะเก็บไว้นอกตู้เย็น โยเกิร์ต สามารถเก็บไว้ได้นาน 10 วัน หลังจากนั้นปริมาณกรดในโยเกิร์ตจะมีปริมาณเพิ่ม ทำให้กลิ่นและรสชาติเปลี่ยนไป จนเกิดการแยกชั้นของ curd หรือเนื้อโยเกิร์ตนะคะ และเวย์ก็คือน้ำโปรตีนสีใสๆนะคะ ข้อควรระวัง นมพาสเจอร์ไลซ์และไข่ที่เน่าเสียง่าย ไม่แนะนำให้เก็บไว้ในบริเวณประตูตู้เย็น เนื่องจากเป็นที่ที่อุณหภูมิเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้ง่าย ถ้าอยากเก็บไว้ได้นานๆ ให้แช่ในช่องธรรมดาดีกว่า ถ้าคิดว่าทานหมดก่อนจะเสียก็สามารถแช่ตรงบริเวณตู้ประตูตู้ได้เช่นเดิมนะคะ ช่องแช่ผัก อุณหภูมิโดยปกติจะอยู่ที่ประมาณ 7 องศาเซลเซียสถึง 10 องศาเซลเซียส เป็นช่องอุณหภูมิที่พอเหมาะสำหรับการรักษาความสดใหม่ของผักและผลไม้ให้ได้นานขึ้น ไม่เย็นจนเกิดรอยช้ำหรือทำลายความกรอบอร่อย ผักสลัดสามารถเก็บไว้ได้นาน 3-4 วัน ก่อนนำเข้าตู้เย็นเนี่ยจึงยังไม่จำเป็นต้องล้างในทันที ยิ่งผักแต่ละชนิดนั้นมีใบที่หยักและงอทำให้กว่าจะแห้ง จึงต้องใช้เวลาพอสมควร การเก็บเข้าตู้เย็นโดยเด็ดส่วนที่เหี่ยวหรือเปื่อยออก โดยยังไม่ต้องล้าง และห่อด้วยทิชชู่อเนกประสงค์ก่อนใส่ลงไปในถุงพลาสติก จึงจะเป็นวิธีที่ช่วยให้ผักสลัดอยู่ได้นาน 3-4 วัน เมื่อต้องการรับประทานก็จึงค่อยนำออกมาล้าง มะนาว สามารถเก็บไว้ได้นานถึง 1 เดือน ก่อนจะนำมะนาวเข้าตู้เย็นให้ล้างน้ำให้สะอาด ผึ่งลมไว้จนแห้งสนิท แล้วห่อด้วยกระดาษทิชชู่ให้ทั่วทั้งลูก เก็บใส่ถุงมัดให้แน่น ไม่ให้อากาศเข้า หรือจะใส่ถุงซิปล็อกเก็บไว้ก็ได้ พริก สามารถเก็บไว้ได้นานถึง 1 เดือน นำกระดาษทิชชู่ใส่รองด้านล่างกล่อง แล้วก็ใส่พริกไว้ตรงกลาง ไม่ต้องเด็ดก้านพริกออก เพราะการเด็ดก้านพริกออกเนี่ยจะทำให้พริกเน่าที่บริเวณหัวได้ จากนั้นก็วางทิชชู่ไว้ด้านบนพริกอีกครั้งหนึ่ง ประตูตู้เย็น อุณหภูมิโดยประมาณจะอยู่ที่ 10 องศาเซลเซียส ถึง 15 องศาเซลเซียส ถึงแม้จะเป็นบริเวณที่หยิบจับอะไร ก็จะดูสะดวกไปหมด เปิดปุ๊บหยิบปั๊บ แต่ช้าก่อนนะคะ อย่าเพิ่งคิดว่าอะไรอะไรก็แช่ตรงนี้ได้ เพราะทุกครั้งที่เปิดประตูตู้เย็น บริเวณนี้จะเป็นที่ออกไปรับอุณหภูมิที่สูงจากด้านนอกก่อนใคร จึงทำให้ความสามารถในการยืดอายุของอาหารนั้นลดลง น้ำผลไม้คั้น สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้นาน 2-3 วัน ยิ่งเป็นผลไม้ที่คั้นสดๆ โดยใช้การผลิตที่ไม่ได้ผ่านความร้อนด้วยแล้ว แน่นอนว่ามีเชื้อจุลินทรีย์ตามธรรมชาติ น้ำผลไม้จึงสามารถเก็บได้เพียงไม่กี่วัน หลังจากนั้นรสชาติและกลิ่นก็จะเริ่มเปลี่ยน ทางที่ดีคั้นแล้วควรดื่มให้หมดในวันนั้น แต่หากดื่มไม่หมดจริงๆ ก็ให้เลือกภาชนะที่สะอาดเพียงพอในการบรรจุเก็บได้ เครื่องปรุงและซอส สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้นาน 4-6 เดือน เมื่อแบ่งไปใช้แล้ว ก่อนจะเก็บเข้าตู้เย็นเนี่ยควรทำความสะอาดบริเวณปากขวดให้เรียบร้อย ป้องกันการเกิดคราบสะสม และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเน่าเสียได้ หากมีหยดน้ำที่บริเวณฝาขวดให้เช็ดออกให้หมดก่อนเก็บนะคะ ในวันเวลานานขึ้นอาจส่งผลต่อสีและรสชาติได้ ถ้าเราไม่เช็ดให้แห้งนะคะ ข้อควรระวัง เวลาเก็บรักษาผลไม้หรือน้ำผลไม้ต่างๆในตู้เย็นเนี่ยขึ้นอยู่กับความสะอาดและวิธีการจัดเก็บก่อนแช่ตู้เย็นด้วย อุณหภูมิก็ขึ้นอยู่กับปริมาณของที่เก็บและรุ่นของตู้เย็นด้วยเหมือนกัน ก็ขอบคุณข้อมูลนี้นะคะ จากบ้านและสวน .com พักสักครู่นะคะ
ผิวหน้าสะอาดนุ่ม Honey V BSC Facial Foam Smooth and Soft โฟมล้างหน้าที่มีส่วนผสมของน้ำผึ้งและไฮโดรไลซ์คอลลาเจน ช่วยทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างหมดจด พร้อมให้ผิวหน้าเรียบเนียน นุ่มชุ่มชื้น เปล่งปลั่งและดูอ่อนเยาว์ ด้วยสารสกัดจากดอกไฮบิสคัสและน้ำผึ้ง ทำความสะอาดคราบเครื่องสำอางและสิ่งสกปรกได้อย่างหมดจดอ่อนโยน ปรับผิวให้เนียนนุ่มและกระจ่างใส หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ
บริษัทไลออนประเทศไทยจำกัด แนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ ยาสีฟันซอลตรีผลา ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในการนำสุดยอดตำรับสมุนไพรอายุรเวทที่มีคุณค่าและสรรพคุณมากมายของ3สมุนไพรได้แก่ สมอพิเภก สมอไทย และมะขามป้อม ด้วยการรวมคุณค่าสุดยอดสมุนไพรนี้ทำให้ตรีผลามีสรรพคุณที่ดีต่อสุขภาพมากมาย โดยเฉพาะสำหรับช่องปาก จะเป็นการดูแลสุขภาพเหงือกและฟันให้ดีขึ้น และด้วยการนำ3สุดยอดสมุนไพรอายุรเวทตรีผลามาผสานกับคุณค่าเกลืออนูเล็กเข้มข้น Hypertonic Salt จนได้ยาสีฟันซอลตรีผลาที่ให้ประสิทธิภาพสูงในการดูแลสุขภาพเหงือกและฟัน จึงกลายเป็นยาสีฟันสูตรเกลือสมุนไพรแบรนด์แรกที่มีคุณสมบัติในการดูแลเหงือกโดยเฉพาะ ด้วยคุณสมบัติที่ไม่เหมือนใคร ช่วยให้เหงือกกระชับ ช่วยลดอาการอักเสบของเหงือก ช่วยดูแลสุขภาพเหงือกโดยรวม ลดอาการสะสมแบคทีเรียและคราบพลัค ซึ่งเป็นต้นเหตุของฟันผุ กลิ่นปาก และโรคเหงือก หาซื้อยาสีฟันซอลตรีผลาได้ที่ร้านค้าและห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ สัญญาณโรคเหงือกมาเมื่อไหร่ ใช้ซอลตรีผลา
ใหม่ สเปรย์แก้ไอตราตะขาบ 5 ตัว บรรเทาอาการไอ ชุ่มคอ ละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ 99.9% ภายใน 5 นาที ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา ใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ไม่มีน้ำตาล สะดวก พกพาง่าย ฉีดได้ตรงจุด ขนาด 20 มิลลิลิตร ราคาขวดละ 145 บาท หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วประเทศ
Movie Club คลับของคนรักหนัง ช่องทางใหม่ของเมเจอร์ที่จะทำให้คุณไม่พลาดสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโปรลับ โปรพิเศษ เด็ดเด็ดปังปัง พร้อมอัปเดตข้อมูลหนังต่างๆ ให้คุณอินเทรนด์ก่อนใคร หรือจะรอบฉาย เช็คสาขา ก็ง่าย สะดวก รวดเร็ว รีบสมัครด่วน add ไลน์เมเจอร์กรุ๊ปแล้วกดเข้าร่วม สมัครตอนนี้รับคูปองส่วนลด 50 บาทสำหรับซื้อตั๋วหนัง และรับสิทธิพิเศษก่อนใครทันที สมัครเลย ห้ามพลาด
คุณกำลังฟังรายการ สีสรรค์โลกสวย โดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
ทางรายการขอแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัท 5 ตะขาบซิมเทียนฮอจำกัด เขามีการผลิตสเปรย์แก้ไอตาตะขาบ 5 ตัว สเปรย์เนี้ยเหมาะสำหรับใช้บรรเทาอาการไอ อาการเจ็บคอ ละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ถึง 99.9% ภายใน 5 นาที อันนี้จากผลงานวิจัยของสวทช.นะคะ ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา สามารถใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ที่สำคัญเขาไม่มีน้ำตาล สะดวกพกพาง่าย และฉีดได้ตรงจุด ขนาดของขวดนะคะ 20 มิลลิลิตร ราคาจำหน่ายขวดละ 145 บาท มีวางจำหน่ายที่ร้านขายยาทั่วประเทศ ทุกท่านสามารถเข้าไปเลือกซื้อมาไว้ใช้กันได้เลยนะคะ จากเดิมเราจะเห็นยาอมแก้ไอตาตะขาบเป็นยาเม็ดนะคะ ปัจจุบันเขามีตัวสเปรย์ค่ะ สำหรับพกพาได้สะดวกก็ลองไปเลือกซื้อดูกันนะคะ เรามาพบกับคำว่าศรัทธาและความเชื่อมั่น ศรัทธาและความเชื่อมั่นที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน ไม่ใช่เพียงแต่ในพุทธศาสนาเท่านั้น ที่ต้องมีศรัทธาและความเชื่อมั่น ในเรื่องการทำงานก็เช่นกัน หากมีทั้งสองสิ่งนี้แล้ว ย่อมทำให้การทำงานราบรื่น ทำงานด้วยจิตใจที่มีความสุข ไม่เป็นทุกข์ มาดูกันว่าศรัทธาและความเชื่อมั่น เกี่ยวข้องกับการทำงานอย่างไร ศรัทธาคืออะไร ศรัทธาคือความเชื่อ ความมั่นใจในคุณค่า ในประโยชน์ของสิ่งที่ตนกระทำอยู่ เมื่อทำงานอะไรก็ตาม ถ้าเรามีศรัทธา เราเข้าใจ หมายความว่าเราเข้าใจความหมายของงานที่ทำ เรามีความเชื่อมั่นในคุณค่าในประโยชน์ของงานนั้น เราก็มีกำลังใจที่จะทำงาน งานการก็จะก้าวหน้าได้ไปอย่างดี ความศรัทธาและความเชื่อมั่นที่เกี่ยวกับงาน คนเราสามารถที่จะมีศรัทธาในระดับต่างๆมากมาย แต่ศรัทธาที่ควรจะยึดเป็นพื้นฐานก็คือความเชื่อความมั่นใจในหลักของการมองดู รู้เข้าใจโลก และชีวิตนี้ตามความจริง มองสิ่งทั้งหลายตามที่มันเป็น เห็นว่าทุกอย่างในชีวิตนี้จะดีงามสูงสุด ก็อยู่ที่เพียงเราเข้าใจความจริงของสิ่งทั้งหลาย การปฏิบัติต่อมันให้ถูก ต้องวางใจ ต่อมันให้ถูกต้อง และฝึกตนพัฒนาตัวเราขึ้นไปให้รู้เข้าใจ ตระหนักในความจริงนี้อยู่เสมอ ถ้าถึงแค่นี้แล้วจิตใจของเราก็สามารถที่จะมีความสุขได้ เราจะทำงานไม่ใช่แค่เพียงเพื่อหาเงินทอง เป็นเรื่องขั้นต้นนะคะ แต่งานการนี้จะมีความหมายมากขึ้น นอกจากศรัทธาในการงานทำให้ชีวิตของเรามีคุณค่า มีความหมาย และงานนั้นมีประโยชน์แล้วเนี่ย เรายังมองเห็นงานทุกอย่างมีความหมายขึ้นมา ทำไมศรัทธาจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นกับงาน ศรัทธาที่มองเห็นคุณค่า ความหมาย และประโยชน์ของงาน ก็จะทำให้มีกำลังใจเกิดขึ้น ศรัทธานี้เป็นแรงส่งไปสู่เป้าหมาย คนเราต้องมีแรงอันนี้ที่เรียกว่ากำลังใจ ถ้าไม่มีกำลังใจ จะทำอะไรจิตใจก็ห่อเหี่ยว เมื่อกำลังใจไม่มี กำลังกายแม้จะมีก็ไม่มีความหมาย บางทีกำลังกายแข็งแรง แต่ไม่สามารถนำกำลังกายนั้นออกมาใช้ได้ กำลังใจเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง คนที่แข็งแรง ซึ่งเห็นว่ามีกำลังกายมาก เป็นนักมวยที่เก่งกล้า สามารถ หรือเป็นนักวิ่งที่วิ่งได้เร็ว แข็งแรงมาก แต่ถ้าเมื่อใดเขาหมดกำลังใจแล้ว เขาก็ไม่สามารถจะชกมวย ไม่สามารถที่จะวิ่งแข่งได้สำเร็จ ยกตัวอย่างง่ายๆ นักเรียนไปสอบเข้าเรียนที่แห่งหนึ่ง บางคนไปสอบเข้างานแห่งหนึ่ง เสร็จแล้วก็ไปดูผลการสอบ เขาเป็นคนแข็งแรงมาก เมื่อไปดูประกาศผลสอบ มีความมุ่งหวังมาก อยากจะสอบได้ และการสอบได้ก็จะมีความหมายต่อชีวิตต่อความหวังข้างหน้าของเขาเป็นอย่างมาก เมื่อไปดูรายชื่อ พอไม่เห็นชื่อ ไม่มีชื่อของตนในประกาศ รู้ตัวว่าตกแน่ๆ ทั้งๆที่ร่างกายแข็งแรง แต่เข่าอ่อนเลย บางทียืนแทบไม่อยู่ เนี่ยล่ะ กำลังกาย ทั้งๆที่แข็งแรง แต่ไม่มีความหมาย เพราะไม่มีกำลังใจ กำลังใจจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก ทีนี้ในทางตรงกันข้าม คนที่มีกำลังกายก็ไม่ได้แข็งแรงอะไร แต่ถ้าเกิดกำลังใจขึ้นมา กำลังใจก็จะทำให้เขาแข็งแรง ทำอะไรได้ ยกตัวอย่างนะคะ พ่อแม่ที่กำลังไม่สบาย ร่างกายก็อ่อนแอ พอดีมีเรื่องที่ต้องเอาใจใส่ลูกๆ ซึ่งพ่อแม่รักมาก มีความเอาใจใส่ มีเมตตา เรื่องที่จะต้องทำให้ลูกเป็นสิ่งสำคัญ ความรักลูกทำให้พ่อแม่มีกำลังใจ ทั้งที่กำลังกายอ่อนแอ และก็ลืม บางทีตอนนั้นโรคไม่รู้หายไปไหน ทำเรื่องทำราวทำธุระให้ลูกจนกระทั่งสำเร็จ พอเสร็จแล้วก็มานอนแบบต่อไป อะไรทำนองนี้เป็นเรื่องของกำลังใจ ถ้ามีกำลังใจแล้วกำลังกายก็มาได้ง่าย ถ้าไม่มีกำลังใจ แม้จะมีกำลังกาย กำลังกายนั้นก็เหมือนกับไม่มี หายหมด ดึงออกมาไม่ได้ แต่อย่างไรก็ตาม นี่เป็นการมองด้านหนึ่ง ให้เห็นว่ากำลังใจเป็นเรื่องหลัก เรื่องสำคัญ ถ้าให้ดีก็ต้องมาทั้งกำลังกายและกำลังใจ ถ้ากำลังใจดีแล้ว กำลังกายมาเสริม ก็ทำให้กิจการการทำงานสำเร็จผลเป็นอย่างดี กำลังใจนี้ก็อย่างที่ว่า ต้องมีศรัทธาเป็นปัจจัยสำคัญ ประโยชน์ของความศรัทธาและความเชื่อมั่นในด้านอื่นๆนะคะศรัทธานี้นอกจากจะเป็นแรงส่งให้จิตใจของเรามีแรงทำงานทำการแล้วก็ทำให้จิตใจไม่ว้าเหว่คนเรานี้เวลาอยู่ว่างๆไม่มีอะไรทำไม่มีงานทำว่างจากงานบางทีก็เกิดอาการอ้างว้างว้าเหว่เหนื่อยหน่ายหรือเหงาขึ้นมาทำอย่างไรจะให้หายเหงาได้ก็ต้องมีสิ่งที่เป็นหลักยึดเหนี่ยวในใจ ศรัทธาความเชื่อในศาสนานี้มาเป็นหลักมาเป็นเครื่องให้กำลังใจในเวลาที่ไม่มีสิ่งอื่นทำและไม่มีงานทำหรือแม้ไม่มีคนอื่นอยู่ คนเราตามปกติก็ต้องมีเพื่อนจึงจะไม่เหงาแต่บางทีเพื่อนก็ไม่อยู่กับเราเราก็อยู่คนเดียวในเวลานั้นอาจจะเกิดความเหงาขึ้นบางทีทั้งๆที่มีเพื่อนนั่นแหละเพื่อนก็ไม่สามารถเข้าไปในจิตใจที่ลึกซึ้งได้บางทีเรามีความต้องการบางอย่างที่แม้แต่เพื่อนก็ไม่อาจจะสนองได้ใจเราก็เหงา เราก็ว้าเหว่แต่ถ้าเรามีศรัทธาเป็นหลักในใจก็ไม่อ้างว้างคนที่ไม่มีศรัทธาอยู่ในใจใจจะเหงาและว้าเหว่บ่อยๆเสมอๆข้อมูลนี้จากหนังสือนะคะงานก็ได้ผล คนก็เป็นสุข หลายๆท่านน่าจะเคยอ่านนะคะสามก๊กลองมาดูนะคะสุมาอี้พูด5ประโยคชีวิตไว้ว่าชีวิตยังอยู่คือชัยชนะหาเงินได้แค่เป็นเรื่องสนุกยศศักดิ์ตำแหน่งแค่ชั่วครู่ชั่วคราวสุขภาพดีนั่นแหละคือจุดหมายความผาสุกจึงจะเป็นเหตุผลที่แท้จริงของการมีชีวิตในเรื่องสามก๊กมีการกล่าวถึงตัวละครที่ร้ายกาจที่สุดของเรื่องผู้ที่ชนะทุกก๊กและรวมสามก๊กเป็นหนึ่งเขาคือสุมาอี้เขาไม่ได้ฉลาดมากเหมือนขงเบ้ง ไม่ได้มีพรรคพวกเยอะเหมือนโจโฉ แต่ความร้ายกาจของเขาคือเขามีสุขภาพที่ดีโจโฉสิ้นลูกของโจโฉสิ้นจนสืบทอดมาจนถึงรุ่นหลานแต่สุมาอี้ยังคงอยู่ต่อไปค่อยๆสั่งสมบารมีทีละเล็กทีละน้อยแม้ไม่ฉลาดพอที่จะเอาชนะขงเบ้งได้แต่ก็ทำให้ขงเบ้งตรากตรำได้ สุดท้ายอาณาจักรทั้งสามก๊กตกมาอยู่ในมือของสุมาอี้เพราะฉะนั้นคนเราถ้าคิดจะทำการให้สำเร็จสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญยิ่งอย่าให้จุดหมายทำลายสุขภาพมีอุดมการณ์มีความสามารถมีชีวิตมีเงินทองหากไม่มีสุขภาพที่ดีทุกอย่างก็ไม่มีความหมายบางครั้งการไม่มีอะไรแต่มีสุขภาพที่สมบูรณ์ก็เหมือนมีทุกอย่างแล้วหาเงินได้แค่เป็นเรื่องสนุก ชีวิตยังอยู่คือชัยชนะยศศักดิ์ตำแหน่งแค่ชั่วครู่ชั่วคราวสุขภาพดีนั่นแหละคือจุดหมายศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคนเราก็คือโรคภัยคนเราส่วนใหญ่มักนึกว่าคนที่ไม่ดีกับเราคือศัตรูของเราแต่ว่าโดยความเป็นจริงแล้วศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดไม่ใช่คนอื่นแต่เป็นสุขภาพของเรานี่แหละศัตรูนอกกายเรายังมองเห็นได้ง่ายที่จะป้องกัน แต่สำหรับความเจ็บป่วยแล้วยากที่จะรับมือ เห็นบางคนกำลังมีชีวิตที่รุ่งโรจน์กำลังเจริญก้าวหน้า แต่แล้วอยู่ๆมาก็ต้องล้มป่วยอย่างฉับพลัน และจากไป บางคนชีวิตราบรื่น มีล้มบ้าง สะดุดบ้าง แต่ก็เดินหน้าไปเรื่อยๆ กลับกลายเป็นว่าเขาสามารถอยู่ชื่นชมความสำเร็จของตัวเองได้นานกว่า
ใหม่ เซรั่ม BSC วิตามิน Brightening Serum วิตามินซีสูง 32 เท่า ผิวใสนุ่มเด้งเปล่งประกาย ดูมีออร่า ด้วยคุณค่าสุดเข้มข้นที่คัดสรรอย่างดีเพื่อสาวๆ โดยเฉพาะ ใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกาย ส่วนผสมจากวิตามินซีและวิตามิน B3 ช่วยให้ผิวกระจ่างใสและเรียบเนียนอย่างเป็นธรรมชาติ ไวโรสเซล่าช่วยให้ผิวชุ่มชื้นยาวนาน ผิวแลดูกระชับเปล่งปลั่ง สกินการ์ด สารสกัดธรรมชาติปกป้องผิวจากมลภาวะ หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นสาขาใกล้บ้านคุณ ปริมาณ 50 กรัม ในราคา 49 บาท
สเปรย์แก้ไอตราตะขาบ 5 ตัว บรรเทาอาการไอ ชุ่มคอ ละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ 99.9% ภายใน 5 นาที ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา ใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ไม่มีน้ำตาล สะดวก พกพาง่าย ฉีดได้ตรงจุด ขนาด 20 มิลลิลิตร ราคาขวดละ 145 บาท หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วประเทศ
Movie Club คลับของคนรักหนัง ช่องทางใหม่ของเมเจอร์ที่จะทำให้คุณไม่พลาดสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโปรลับ โปรพิเศษ เด็ดเด็ดปังปัง พร้อมอัปเดตข้อมูลหนังต่างๆ ให้คุณอินเทรนด์ก่อนใคร หรือจะรอบฉาย เช็คสาขา ก็ง่าย สะดวก รวดเร็ว รีบสมัครด่วน add ไลน์เมเจอร์กรุ๊ปแล้วกดเข้าร่วม สมัครตอนนี้รับคูปองส่วนลด 50 บาทสำหรับซื้อตั๋วหนัง และรับสิทธิพิเศษก่อนใครทันที สมัครเลย ห้ามพลาด
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนที่จะจบทางรายการสีสรรค์โลกสวยและทีมงานละครวิทยุคณะเกศทิพย์ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการดังนี้ค่ะ บริษัท 5 ตะขาบ ซิมเทียนฮอจำกัด ผลิตภัณฑ์สเปรย์แก้ไอตราตะขาบ 5 ตัว บริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปจำกัดมหาชน โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์บริษัทไลออนประเทศไทยจำกัด ผลิตภัณฑ์ยาสีฟันซอลตีพลา บริษัท ICC International จำกัดมหาชน กลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง BSC รายการก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันครั้งต่อไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุข สวัสดีค่ะ
แนะนำรายการหรือสนใจโฆษณา ติดต่ออาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์ โทรศัพท์ 062 396 5298 062 396 5298